โดยที่วัดพุทธไอซ์แลนด์ ประเทศไอซ์แลนด์ ได้จัดพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยการถ่ายทอดสดจากศูนย์กลางพิธีผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติ ธรรมทีโป เจ้าอาวาสวัดพุทธไอซ์แลนด์ นำสาธุชนประกอบพิธีกรรมในครั้งนี้ ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมร่วมกัน เพื่อกลั่นกลาย เพื่อกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหาร โดยกัลยาณมิตรสำราญ สลาเป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้บรรยายธรรมเรื่องความสำคัญของบารมีสิบทัศ ที่ทำให้บุคคลธรรมดาได้แปรเปลี่ยนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สิบ ประการ คือทานบารมี ศีลบารมี เนกขัมมบารมี ปัญญาบารมี วิริยะบารมี ขันติบารมี สัจจะบารมี อธิษฐานบารมี เมตตาบารมี และอุเบกขาบารมี ซึ่งถ้ากล่าวโดยย่อก็คือการละความชั่ว ทำความดี และการทำใจให้ผ่องใส ที่ทุกคนจะต้องทำทุกวัน และสั่งสมไปเรื่อยๆ อย่างเต็มที่เต็มกำลัง อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน แล้วในที่สุดก็จะสำเร็จสมความปรารถนาที่ได้ตั้งใจไว้ เฉกเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ที่ทรงอดทนเพียรพยายาม จนสามารถบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ แต่เป็นความเพียรพยายามที่ยิ่งทำยิ่งมีความสุข สุขจนมิอาจกล่าวเป็นคำพูดแม้จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันก็ตาม